อุ๊ย บุ๋มปนัดดาจะให้นมลูก แต่เจอสามีมองแบบนี้ตนต้องรีบเบรกแรง เป็นคุณแม่ลูกอ่อนป้ายแดงที่สตรองสุดๆค่ะสำหรับพิธีกรคนเก่ง บุ๋มปนัดดาที่เลี้ยงน้องอเล็กลูกชายวัย 2 เดือนด้วยตัวเอง แต่ถึงจะงานหนักแค่ไหน คุณแม่คนสวยก็ยังได้สามีกล้ามแน่นก๊อตอธิปมาช่วยเลี้ยงลูกชายสุดที่รักด้วย แต่ล่าสุด 26 มกราคม 2566 ก็มีโมเมนต์ให้ได้แซวกับความหวานปนแซ่บของคุณพ่อ คุณแม่ลูกอ่อน เมื่อบุ๋มออกมาโพสต์ภาพที่เปิดตัวเสื้อเตรียมเอาลูกชายเข้าเต้ากินนม แต่ในภาพดูท่าคุณพ่อก๊อตนั้นดูจะสนใจเต้ามากกว่าคุณลูกชาย จนโดนบุ๋มเบรกแรงว่าไม่ต้องมามองเลยของลูก งานนี้เล่นเอาแฟนๆเข้ามาแซวกันยกใหญ่เลยค่ะ อาทิเช่น แต่มันเคยเป็นของพ่อมาก่อน แบ่งกันไปค่ะคุณแม่ สิทธิเท่าเทียมกัน คุณพ่อให้ลูกโตก่อนนะพ่อ เป็นเรื่องที่มีทุกบ้านจริงๆค่ะแม่ โถน่าสงสารคุณพ่อเขาจริงๆนะคะเนี่ย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ